เทสที่ผม GAz0K นะครับในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีการฟาร์ม candy ในเกม Anime Champion นะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงวิธีการฟาร์ม candy ในเกม Anime Champion กันนะครับซึ่งกล่าวกันนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนจะไปพูดถึงวิธีการฟาร์มนะครับคือไอตัว candy เนี่ยมันเป็นค่าเงินในอีเวนต์ฮาโลวีนของเกม Anime Champion ที่เพิ่มเข้ามาประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลานะครับผมเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งในคลิปนี้จะพูดถึงวิธีการฟาร์ม candy กันนะครับซึ่งที่ผมนำมาเนี่ยจะมี 2 วิธีนะครับนั่นก็คือ1นะครับการลง raid นะครับซึ่งการลง raid ในช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยเปิดกล่องใน raid นะครับเราจะได้ candy มาด้วยนะครับซึ่งจำนวน candy จากกล่องเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ raid ที่เราลงนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าจบ Immortal นะครับผมจบระดับ Immortal เนี่ยจะได้ประมาณ 5,000 candy นะครับถ้าเปิดกล่องแดงทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าลง Hard เปิดกล่องแดงทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 candy นะครับซึ่งทุก raid นะครับผมจะได้เท่ากันอยู่ที่ระดับความยากตามนี้เลยนะครับผมซึ่งแล้วเราเนี่ยควรลง raid ไหนที่ทำให้เราเนี่ยได้ candy ได้คุ้มสุดนะครับก็บอกตรงนี้เลยว่าทุก raid เลยนะครับผมอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถจบดันได้เร็วแค่ไหนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี cooldown เวลาเราสร้างห้องนะครับแต่ว่าถ้าเราลงกันเป็นตี้แล้วมี swap host เนี่ยก็สามารถลงแบบ no cooldown แล้วก็หา candy ได้เรื่อยๆนะครับไอ้ swap host เนี่ยคือการเปลี่ยนหัวห้องไปเรื่อยๆนะครับทำให้ตัวละครหลักหรือว่าตัวที่เราลงเนี่ยไม่เสีย cooldown ในการลง raid นะครับผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน YouTube เอานะครับสำหรับการ swap host นะครับ โอเคแล้วก็หากเรานะครับผมมีกุญแจรายวันที่เราทำจาก quest นะครับซึ่ง quest รายวันเนี่ยเวลาเราทำนะครับมันจะมีกุญแจ raid ให้นะครับซึ่งถ้าเราไปเปิดในดันเราก็จะได้ candy เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ตีกันกลมๆคร่าวๆนะครับผมถ้าไม่มีการ swap host นะครับผมลงแบบปกตินะครับแบบ Immortal นะครับจบภายใน 5 นาทีนะครับเราได้ candy อยู่ที่ 5,000 ต่อรอบนะครับผมชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณ 60,000 candy ประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีการ swap host นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับการลง raid นะครับ วิธีที่2นะครับผมต่อมานะคือการลง Ghostly World นะครับซึ่ง Ghostly World เนี่ยมันจะมาทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับโดยเริ่มวันแรกหรือว่าเริ่มครั้งแรกต่อวันเนี่ยอยู่ที่ตี 1นะครับแล้วก็จะ ถัดมาเรื่อยทุก 2 ชั่วโมงนั่นคือตี 1ตี 3ตี 5 7 โมง 9 โมง 11 โมงแล้วก็รันไปเรื่อยๆจบที่ 5 ทุ่มนะครับผมแล้วก็จะเริ่มวันใหม่ที่ตี 1เหมือนเดิมนะครับก็จะ สลับมาลงเรื่อยๆนะครับ วิธีการสังเกตนะครับผมคือตรงช่องแชทในเกมเนี่ยมันจะมีเขียนนะครับ เป็นตัวอักษรสีม่วงนะครับ บอกว่าอีก 5 นาทีนะครับ จะมี Ghostly Land ที่ map ไหนนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ล่าสุดที่ผมลงเนี่ยก็เป็นของ Cursed Island นะครับไม่ใช่ Cursed Island Cursed City นะครับ ก็จะบอกว่าอีก 5 นาทีนะครับ จะมาแล้วก็จะมีแจ้งเตือนทีนึงก็คือ 1 นาที แล้วก็เวลามาเนี่ยก็จะบอกว่า Ghostly Land เนี่ยมาในเมืองไหนนะครับ วิธีการเข้าเรากดที่ตรง teleport นะครับ แล้วก็ข้างบนเมืองนั้นๆจะมีแบบว่าเขียนว่า Spooky อยู่นะครับผมก็คือเป็นวิธีการกดเข้าก็คือกดคลิกไปเลยนะครับพอคลิกไปนะครับผมมันก็จะมี เป็นดันนั้นในช่วงกลางคืนเป็นธีมฮาโลวีนนะครับเวลาเราตีมอนใน map นั้นเนี่ยเราก็จะได้ candy มานะครับผมซึ่งจะมีระยะเวลาเกิดเนี่ยอยู่ที่ 30 นาทีนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้ามาตอนช่วงเวลา 11 โมงนะครับผมเวลา 11 โมง 30 เนี่ยดันก็จะปิดลงนะครับผมตามนี้สำหรับวิธีการเข้า Ghostly World นะครับแล้วมีเทคนิคอะไรในการลง Ghostly World บ้างผมก็จะมาแชร์กันในคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือวิธีการทำทีม drop นะครับทีม drop ในปัจจุบันนะครับผมก็คือมันจะแบ่งเป็นทีม drop ก็คือเป็น drop ในที่นี้หมายถึง coin drop นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยไอ้ perk ที่ มี coin drop นะครับผมนั่นก็คือ3อย่างหลักๆก็คือ perk ที่มีชื่อว่า Rich นะครับผมแล้วก็Thief แล้วก็หมวกลุงนะครับจะมีอยู่3 perk ที่แนะนำในการทำทีม coin นะครับผมเรียกว่าทีม coin แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับซึ่งทีม coin เนี่ยก็แบบนี้เลยนะครับผมก็คือแนะนำว่าเป็นหา mythic ของ map ไหนมาก็ได้นะครับผมมาทำ perk 2มาทำ perk 2ช่องแล้วก็ใส่เป็นเนี่ยหมวกลุง1แล้วก็ Thief 1ก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบว่า เหรียญโทเค็นหมุนไม่เยอะก็แนะนำเป็น Rich 3หรือไม่ก็ Thief แล้วก็หมวกลุง1ก็ได้ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าปัจจุบันเนี่ย ถ้าลงหอคอยชั้น50แล้ว100แล้วแล้วก็มี game pass เพิ่มตัวนะครับจะใส่อยู่ที่ประมาณ7ตัวส่วนใหญ่จะอยู่ที่7ตัวนะครับซึ่งผมเนี่ยจะใส่เป็น damage 2ตัวนะครับผมเพื่อให้มี damage จบมอนใน map เนี่ยไวนะครับแล้วก็อีก5ตัวนะครับจะเป็นตัวที่เพิ่ม coin หมดเลยนะครับซึ่งสังเกตขวาล่างนะครับผมทีม coin ผมเนี่ยจะอยู่ที่ 5.7 คือไม่กดยานะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคพอเราทำทีม coin เสร็จแล้วนะครับผมพอทุกๆ2ชั่วโมงมันมี Ghostly World มาเนี่ยก็ไปลง Ghostly World นะครับซึ่งผมจะขึ้นคลิป ตัวอย่างการลงไว้ให้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยเริ่มลงตอนที่ประมาณมี candy อยู่ประมาณ 380,000นะครับผมพอลงเสร็จก็มีประมาณ 601,000นะครับ ก็หลักๆนะครับผมถ้าเราลงตอนระยะเวลาแบบอีเวนต์เนี่ยก็ได้ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ถ้าทำตามวิธีผมนะครับแต่อาจจะได้มากกว่านี้ถ้าตัวละครที่แบกหรือว่า coin ในทีมเราเนี่ยมีมากขึ้นนะครับผมตามนี้นะครับแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะครับผมแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างโอเคสุดแล้วที่ผมได้ลองมานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมมันจะมีโบนัส candy อยู่นะครับ ซึ่งโบนัส candy เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันมีให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยลง candy ไปก็ไม่รู้ว่าแบบ เราได้โบนัสอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีการสังเกตการได้โบนัสนะครับ คือเราเนี่ยไปตี บอสตัวที่มีเลือดสูงสุดภายใน map Ghostly ตอนอีเวนต์มาใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ยได้ candy เนี่ยเยอะกว่าปกติก็คือเป็น กองละประมาณพันขึ้นเลยนั่นคือเรามีโบนัสอยู่นะครับ ซึ่งโบนัสตรงนี้เนี่ยมันจะ มีให้ 1 ครั้งต่อวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผม ลงอีเวนต์ Glory World ใช่ไหมครับ แล้วผมลงช่วง 9 โมงใช่ไหมครับ พอลงเสร็จ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอรอบต่อไปเนี่ยการลงเนี่ยมันก็จะได้ candy น้อยลง อันนั้นคือหมดโบนัส candy แล้วนะครับผม แต่ว่าพอวันต่อมาเนี่ยช่วง 9 โมงผมมาลงอีกเนี่ย ผมก็จะได้ candy ที่มากกว่าปกติเนี่ยในช่วงเดิมก็คือ 9 โมงถึง 9 ครึ่งนะครับ นั่นคือโบนัส candy ในแต่ละวันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไปหาว่าโบนัส candy ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับ ว่าเราลงครบรอบเนี่ยช่วงไหน แล้วก็เราจำเวลาไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งค่อยมาลงนะครับ ตอนช่วงโบนัส candy ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ย ใช้ boost นะครับผมใช้ boost coin ที่เป็น ขวด potion อันนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยได้เหรียญ candy เนี่ยเยอะกว่าปกติมากๆนะครับ ซึ่งที่ผมเคยลงนะครับผมจะได้ช่วงโบนัส แล้วก็บวกทำทีม coin ผมเนี่ยอยู่ประมาณ 10 กว่านะครับ จะอยู่ที่ 1.5 ถึง 2M ต่อรอบเลยนะครับ ก็คือครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ 2M โดยประมาณเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ไปหาว่าช่วงโบนัสของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับผมแล้วก็กดคูณยาคูณ 2 แล้วก็ทำทีมให้ครบนะครับจะได้ candy ต่อวันเนี่ยขั้นต่ำก็ 2 ล้าน ถ้าขยันแบบว่าลงทุก raid เลยตอนที่โกลีโบมาก็ได้ประมาณ 3-4 ล้าน ถ้าขยันหน่อยก็ 5 ล้านก็อาจจะถึงเลยก็ได้นะครับผมสลับกับลง raid นะครับลง raid เรื่อยๆแล้วก็พอเวลามีโกลีโบก็สลับมาลงโกลีโบครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับไปลง raid ต่อนะครับผมต่อวันเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ 3-4 ล้านเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีวิธีที่แนะนำดีกว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมจะเอาไปพิมพ์เพิ่มเติมไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมโอเค ถ้าอยากจะสอบถามหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย